สำหรับคนที่ยังไม่เคยสมหวังกับความรักแล้วกันเนาะ อย่างที่เขาว่ากันว่าแรกๆอะไรก็สำคัญ สักพักก็สำรอง สุดท้ายตอนนี้ส่ำหมาแม่นบ่ ดูแลความรู้สึกตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่แคร์แต่ความรู้สึกเขานะ
บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเซาฮักแต่โดนแล้วบักฮูขี้ เขากำลังสิถิ่มมึงไป